เช้าตื่นก็ต้องรีบไปปากซอยนั่งคอยว่าใครจะมาเรียกใช้ ถึงสายก็คงต้องคอยต่อไป เมื่อไรจะรวยสักทีเนาะ น้ำมันมันก็แพงก็ต้นคอ รายได้ไม่ค่อยจะพอกับรายใช้ ฟังเพลงก็มีแต่คนหลายใจ เมื่อไรจะสมหวังกันสักที เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ต้องไม่ลองไม่รวยเหมือนใครใคร
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อนางสาวกัญญมัย รุดรอดบัวรัตน์ค่ะ อยู่วินจรัญซอย3กลางวันค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ท่านทหารกับตำรวจให้พี่มารับฟังการชี้แจงเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็คือการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง วินมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
แล้วพี่มีคติในการทำงานการบริการประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็คือความซื่อสัตย์ แล้วก็ คือให้บริการด้วยรอยยิ้มเพื่อความประทับใจของผู้บริการนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมทรงวุฒิคำผางจากวินจรัญ11ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ทางทหารและตำรวจมา ทำการชี้แจงอะไรให้พี่ฟังคะ
มาสำรวจวินมอเตอร์ไซค์ครับ
แล้วพี่มีคติในการให้บริการประชาชนยังไงบ้างคะ
คือ บริการประชาชนต้องบริการแบบไปถึงซอยไหนราคาเท่าไหร่ก็เก็บตามจำนวนป้ายราคาที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าออกข้างนอกก็ตกลงราคากันเองว่าจะเท่าไหร่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ ก็ไม่หลอกไม่รวยเหมือนใครใคร
วัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมครั้งนี้คืออะไรคะ
ก็ให้ ความเข้าใจกับทาง ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ นะให้เข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายการบริการประชาชนให้ได้รับ ความเป็นธรรมในเรื่องค่าโดยสาร นะครับแล้วก็รวมทั้ง กำจัดผู้มีอิทธิพลที่จะมา ครอบงำในเรื่องการจัดตั้ง วินมอเตอร์ไซค์เถื่อนอะไรต่างๆนะฮะ มันเป็นภาพรวมที่ทุกพื้นที่จะต้องทำอยู่แล้วณที่นี้ทำในพื้นที่ของท่าพระแล้วก็บางกอกใหญ่ นะ
แล้วตรงในบริเวณเขตเนี้ยค่ะมีวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดประมาณกี่ คนนะคะ
ถ้าเมื่อสักครู่ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยก็ประมาณ600กว่าคน600กว่าชีวิตที่บริการในพื้นที่ของเขตบางกอกใหญ่ซึ่งได้แก่สน.ท่าพระกับสน.บางกอกใหญ่
แล้วจากที่ดูศักยภาพของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่มาในวันนี้ค่ะทางตำรวจจะช่วยพัฒนายังไงได้บ้างคะ
คือตอนนี้มันแค่เริ่มต้นของการทำความเข้าใจกับเขานะว่าเขาจะต้องปฏิบัติอย่างไร ในนโยบายที่ตอนนี้ทั้งส่วนราชการไม่ว่าทางตำรวจทหารขนส่งหรือทางด้านเทศกิจทางเขตเนี่ย ก็จะต้องผนึกกำลังกันที่จะออกไป ดึงเขาให้สู่ในกรอบที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ ปฏิบัติต่อประชาชน ด้วยความเรียบร้อย นะไม่เอาเปรียบประชาชนในการใช้โดย ค่าโดยสารอะไรพวกนี้
ค่ะระยะเวลาของการเปลี่ยนป้ายจากป้ายขาวเป็นป้ายเหลืองแล้วมีวิธีเราต้องเตรียมการอะไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนนี้นะครับมันมีอยู่หลายกรณีกรณีแรกนะครับการเปลี่ยนจากรถคันเดิมที่เป็นป้ายเหลืองอยู่แล้วนะครับต้องการจะเปลี่ยนรถคันใหม่เข้ามาแทนนะฮะอันเนี้ยเราใช้เวลาประมาณตอนนี้จะเร่งให้อยู่ที่1วันเท่านั้นให้เสร็จภายใน1วันเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วนะครับ กรณีที่2คือกรณีที่ มีชื่ออยู่แล้วนะครับเขามีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ แต่ว่ายังเป็นป้ายขาวนะครับกรณีนี้เนี่ยก็ไปติดต่อที่สำนักงานขนส่งนะครับก็จะภายใน3วันจะเปลี่ยนป้ายให้เสร็จเลย
อืม
นะครับในกรณีที่3กรณีของการเพิ่มชื่อเข้าไปอยู่ในวินนะฮะคนใหม่นะพูดถึงคนใหม่เข้าไปอยู่ในวินเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ1เดือน
เดือนเลยอะค่ะเราต้องมีทำการทดสอบอะไรปะคะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนสมัครใหม่
นะครับ1เดือน ก็ ในส่วนเนี้ยนะครับที่ว่าใช้เวลา1เดือนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้นานนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะต้องมีการตรวจสอบนะฮะการรับรองชื่อนะฮะการรับรองบุคคลใหม่เข้าไปในวินเนี่ยมันจะต้องมีผู้รับรอง1ใน3 ซึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่จะต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
อืม อ๋อ
นะครับลงพื้นที่ตรวจสอบ ในแต่ละรายแต่ละรายว่ามีการรับรองให้จริงไหมหลังจากนั้นก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดมานำเข้าสู่คณะอนุกรรมการ คณะอนุกรรมการเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยนะครับทางผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งเป็นประธาน นะครับทางหัวหน้า ฝ่าย
ค่ะ
เทศกิจนะครับสำนักงานเขตเป็นกรรมการ นะครับแล้วก็มีทางสถานีตำรวจผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท้องที่นั้นๆนะครับแล้วก็จะมีทางหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตขับรถหัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถ นะครับแล้วก็หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งเป็นเลขา นะฮะซึ่งผ่านการอนุกรรมการปุ๊บเนี่ยถึงจะมาทำเป็นประกา
อืม
ศการเพิ่มชื่อผู้ขับขี่หลังจากประกาศเสร็จปุ๊บนะฮะภายใน7 วันไม่มีใครคัดค้านก็นำรถมาจดทะเบียนขอใบรับรองจดทะเบียนได้เลยครับ
ได้เลย อ๋อแล้วตามวินที่หนูเห็นเป็นจุดๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือต้องรับรองทางขนส่งก่อนปะคะหรือว่าอันนี้คือเขาตั้ง กัน
ตามวินที่เห็นเป็นจุ
ที่หนูเคยเห็นแบบที่เห็นเป็นแบบจุดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดรับส่งนั่นเป็นที่ตั้งวินนะครับที่ตั้งวิน
ใช่ ก็คือต้องผ่านทางขนส่งเหมือนกันปะ
ณเวลานี้เนี่ยมันมีทั้งวินที่เราจะมองไม่ออกว่าเป็นวินที่ ได้รับอนุญาตถูกต้องหรือเปล่านะฮะจากคำถามนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
นี่ตอนนี้ขณะนี้กรมการขนส่งทางบกกำลังทำนะฮะกำลังทำ หนังสือรับรองวิน
ค่ะ
ขึ้นมาวินไหนที่ถูกต้องได้รับอนุญาตก็จะมีเอกสารตัวเนี้ยนะครับประกาศตัวเนี้ยติดไว้ที่วินว่าวินนี้เป็นวินที่ถูกต้อง
อื ม
นะครับครับอยู่ระหว่างดำเนินการก็คาดว่า ภายในสิ้นเดือนนี้ นะครับ
โอเค <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับผม <laughs>